ยุคนี้ครับเป็นยุคที่การแข่งขันทางธุรกิจเนี่ยดุเดือดมากที่สุดเท่าที่เราเคยเห็นมาเลยก็ว่าได้นะครับ ต่างฝ่ายนะครับต่างก็พยายามงัดกลยุทธ์ต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการขายการตลาดการบริหาร เพื่อที่จะชนะคู่แข่งแล้วก็ชนะใจลูกค้านะครับ แต่คุณรู้ไหมครับว่าจริงๆแล้วมันเหมือนเส้นผมบังภูเขาครับเพราะว่าภายใต้กลยุทธ์การตลาดที่เราต้องเรียนสูงๆนะครับต้องมีความรู้มากๆเนี่ยจริงๆมันมีกลยุทธ์ที่เรียบง่ายอยู่กลยุทธ์หนึ่งครับซึ่งสามารถทำให้คุณเนี่ยเพิ่มยอดขายเอาชนะคู่แข่งเอาชนะใจลูกค้าได้ครับซึ่งกลยุทธ์นี้ครับคือกลยุทธ์การสร้างความแตกต่างที่เรียบง่ายให้มากกว่าคู่แข่งแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ครับแต่คุณรู้ไหมครับว่าแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันสามารถทำให้ลูกค้าจดจำอยากบอกต่อและกลับมาใช้บริการอีกจนกลายเป็นลูกค้าประจำได้และเมื่อเป็นลูกค้าประจำครับเราก็จะมียอดขายเพิ่มขึ้นเนี่ยมหาศาลเลยและกลยุทธ์ที่ว่านั้นต้องทำยังไงเดี๋ยววันนี้ผมจะเล่าให้ฟังครับ หลายครั้งนะครับเวลาที่เราดูการแข่งขันกีฬาของคนระดับมืออาชีพครับเราจะเห็นว่าผลแพ้ชนะที่ออกมาเนี่ยมันต่างกันแค่นิดเดียวเท่านั้นครับถ้าฟุตบอลเนี่ยก็จะชนะแค่ลูกเดียวครับถ้าเป็นมวยหรือว่ากีฬาต่อสู้ก็ชนะกันแค่หนึ่งแต้มถ้าเป็นเทนนิสเนี่ยก็จะเฉือนกันแค่เซตเดียวนะครับเผลอๆต้องอยู่กันถึงเซตตัดสินเลยด้วยซ้ำไป แต่ความแตกต่างเพียงนิดเดียวนี้ครับมันก็มากพอที่จะตัดสินระหว่างคนที่เป็นแชมป์กับคนที่ต้องกลับบ้านมือเปล่า อย่างการแข่งขันเทควันโดรอบชิงชนะเลิศของน้องเทนนิสที่ผ่านมาครับซึ่งผมเชื่อว่าหลายคนก็ได้ดูนะครับในกีฬาโอลิมปิกเกม น้องเทนนิสเนี่ยสามารถคว้าเหรียญทองโอลิมปิกได้ด้วยการพลิกกลับมาเอาชนะอาเดรียนาจากสเปนในช่วงเวลาเจ็ดวินาทีสุดท้ายเท่านั้นเองที่สำคัญคือชนะแค่แต้มเดียวครับ หลายคนอาจจะคิดว่านี่เป็นเรื่องฟลุกครับแต่ความจริงแล้วมันเกิดจากการที่พวกเขาซ้อมมากกว่ามาตรฐานที่คู่แข่งทำเอาไว้ ห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นหรือพูดง่ายๆก็คือคนอื่นอาจจะตั้งมาตรฐานเอาไว้ครับว่าต้องซ้อมแบบนี้ต้องทำอย่างนี้ต้องทำตามโปรแกรมอย่างนี้ถ้าทำตามมาตรฐานที่กำหนดเอาไว้ได้ก็ถือว่าทำเต็มที่แล้ว ร้อยเปอร์เซ็นต์ คือซ้อมเต็มที่แล้วครับแบบนี้เต็มที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ในความเป็นจริงครับมันสามารถทำให้ดีขึ้นได้อีกครับ ขอแค่ดีกว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็พอแต่เป็น ห้าเปอร์เซ็นต์ ที่คนส่วนใหญ่เนี่ยนึกไม่ถึงซึ่งมันก็มากพอที่จะสามารถเอาชนะคู่แข่งได้นะครับอย่างโค้ชเชยองซอกครับเขาได้ให้สัมภาษณ์ไว้ในรายการเจาะใจนะครับเขาบอกว่าปกติแล้วเวลาชาติอื่นเขาฝึกซ้อมเทควันโดกันเนี่ยเขาจะให้นักกีฬาผู้หญิงครับคือไปซ้อมต่อสู้ไปเตะกับผู้หญิงด้วยกันครับซึ่งนั่นก็คือมาตรฐานที่คนอื่นตั้งเอาไว้ครับคือก็คุณเป็นผู้หญิงอ่ะคุณก็ต้องต่อสู้กับผู้หญิงใช่ไหม แต่สำหรับน้องเทนนิสครับโค้ชเชจะให้เธอเนี่ยซ้อมต่อสู้กับนักกีฬาทีมชาติที่เป็นผู้ชาย ที่สำคัญคือให้ซ้อมกับนักกีฬาผู้ชายเนี่ยถึงแปดคนด้วยกัน โดยการที่ให้น้องเทนนิสนะครับยืนอยู่คนเดียว คือยืนซ้อมต่อเนื่องเลย เวลาเขาเทควันโดเขาซ้อมกันก็เหมือนมวยครับ ก็คือซ้อมเตะกันนั่นแหละ ให้น้องเทนนิสเนี่ยยืนอยู่คนเดียวเลยครับแปดนาที แล้วให้ผู้ชายซึ่งแรงเยอะกว่าอีกแปดคนเนี่ยเตะแรงกว่าเนี่ยครับสลับกันเข้ามาต่อสู้กับน้องเทนนิสคนละหนึ่งนาที คือน้องเทนนิสยืนคนเดียวแปดนาทีครับ แล้วผู้ชายคนที่หนึ่งเข้ามาเตะเตะเตะครบหนึ่งนาทีออกไป คนที่สองเข้ามาเตะเตะเตะครบหนึ่งนาทีจนครบแปดคน ก็เท่ากับว่าจบการซ้อมหนึ่งรอบ แน่นอนครับ หลายครั้งน้องเทนนิสก็แพ้แรงผู้ชายแล้วก็สู้ไม่ได้ มันดูจะไม่ค่อยยุติธรรมเลยกับการซ้อมใช่ไหมครับ แต่โค้ชเชครับบอกเอาไว้ว่าถ้าคุณซ้อมมากกว่ามาตรฐานของคนทั่วไป เวลาคุณลงสนามจริง คุณไปเตะกับผู้หญิงคนไหนไปเตะกับผู้หญิงด้วยกันเนี่ยยังไงก็ชนะ และผลลัพธ์ที่ออกมาก็เป็นอย่างนั้นจริงๆครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ ที่มากกว่าทำให้น้องเทนนิสสามารถคว้าเหรียญทองแรกในประวัติศาสตร์ให้กับวงการเทควันโดไทยได้ ในสนามกีฬาครับผู้เล่นเขาเอาชนะกันด้วยมาตรฐานที่มากกว่าเพียงนิดเดียวฉันใด ในสนามธุรกิจเราก็เอาชนะกันด้วยมาตรฐานที่มากกว่าคู่แข่งเพียงนิดเดียวฉันนั้น คุณลองศึกษาคู่แข่งในธุรกิจประเภทเดียวกับคุณดูครับว่าปกติแล้วเขามีมาตรฐานในการให้บริการลูกค้าอยู่ที่ระดับไหน แล้วลองหาช่องว่างครับ หาช่องว่างในการเพิ่มบริการที่แตกต่างแล้วก็น่าจดจำเข้าไป พอได้ยินว่าบริการที่แตกต่างและน่าจดจำหลายคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยมันต้องมาตรฐานมากกว่าคู่แข่งมากๆแน่ๆเลย มันคงจะต้องยาก และก็ต้องลงทุนสูงแน่ๆแต่ความจริงแล้วมันไม่จำเป็นเลยครับ แค่คุณรู้จักใช้ไอเดียแล้วก็ความคิดสร้างสรรค์มาเติมแต่งเพียงนิดเดียวเท่านั้นเองครับ ยกตัวอย่างร้านอาหารญี่ปุ่นแห่งหนึ่งครับ ซึ่งเขาออกแบบมาให้นั่งทานในโต๊ะเล็กๆนะครับ คือเป็นห้องสไตล์ญี่ปุ่นอะร้านอาหารญี่ปุ่นก็จะเป็นห้องห้องห้องแล้วก็นั่งทานกันบนโต๊ะ แล้วก็ซึ่งเวลาที่คุณจะเข้าไปนั่งทานในร้านเนี่ย คุณก็ต้องถอดรองเท้าเอาไว้หน้าร้านใช่ไหมครับแน่นอนครับ เวลาคนเราหิว หรือว่าเราอยากจะกินอาหารเร็วๆเนี่ย ก็คงจะถอดรองเท้าวางไว้โดยไม่ได้คิดอะไรครับ ก็คือถอดเอาไว้ข้างหน้านั่นแหละ แล้วก็รีบเข้าไปกินในร้านเลย แต่สิ่งที่ร้านนี้ทำก็คือ พนักงานครับ เขาจะไปจัดรองเท้าของลูกค้าให้เรียงกันอย่างสวยงามเลย ที่สำคัญคือเขาจะหันปลายรองเท้าอะครับ ให้ชี้ออกข้างนอก ทำให้เวลาลูกค้าทานอาหารเสร็จแล้วอิ่มแล้ว เขาเดินออกมาครับเขาเห็นรองเท้าวางเรียบร้อย ที่สำคัญคือเขาไม่ต้องกลับตัวมาใส่รองเท้าครับ ก็คือเดินออกไปแล้วก็สวมรองเท้าออกไปได้เลย เห็นไหมครับว่าการใช้ไอเดียและความคิดสร้างสรรค์เนี่ยมันไม่ต้องลงทุนอะไรสูงเลยครับ บริการที่มากกว่าแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ เล็กๆน้อยๆนี้ครับ มันไม่ต้อง ใช้เงินมหาศาลครับ แต่มันทำให้ลูกค้าประทับใจ อยากบอกต่อและอยากจะกลับมาที่ร้านนี้อีก คุณลองคิดดูครับ คุณทานอิ่มๆ คุณออกมาเห็นรองเท้าวางแบบสวยงามเลย คุณอาจจะถ่ายรูปลง Facebook ก็ได้ แล้วก็โอ้โห ร้านนี้ทำได้ดี หรือไปเล่าให้เพื่อนฟัง และแน่นอนครับ คุณกลับมาที่ร้านนี้อีกแน่ๆ ที่สำคัญคุณอาจจะชวนเพื่อนมาด้วยครับ อีกตัวอย่างหนึ่งครับ เป็นสถานีบริการน้ำมันนะครับ หรือปั๊มน้ำมันนั่นแหละ คือเวลาเราไปเติมน้ำมันเนี่ย บางปั๊มก็จะมีบริการพิเศษ คือเขาจะเช็ดกระจกหน้ารถให้นะครับ ซึ่งมันก็คือมาตรฐานที่ปั๊มดีๆเขาทำกัน คือบางปั๊มก็ไม่ทำ แต่หลายๆปั๊มก็ทำนะครับ แต่มันมีอยู่ปั๊มหนึ่งครับ พอพนักงานเขาเช็ดกระจกหน้ารถเสร็จแล้วเนี่ย ปรากฏว่าเขาเดินอ้อมมาที่ข้างรถครับ แล้วเขาก็พูดกับลูกค้าว่า ขอโทษนะครับ วันนี้เนี่ยดูแล้วฝุ่นเยอะมากเลย ให้ผมเช็ดกระจกด้านในของคุณด้วยจะดีกว่าไหม ซึ่งแทบจะไม่มีปั๊มไหนทำเลย บริการนี้ไม่ต้องลงทุนสูงครับ แค่คุณเช็ดกระจกข้างในอ่ะ แล้วก็ใช้ความชำนาญที่รวดเร็วนะครับ เช็ดให้เสร็จ และนี่คือบริการแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ เล็กๆน้อยๆครับ ซึ่งนอกจากมันจะทำให้ลูกค้ามองเห็นชัดขึ้นเวลาขับรถตอนกลางคืนและ และคุณลองคิดดูครับว่าถ้าคุณขับรถแล้วคุณเห็นชัดขึ้นเนี่ย สิ่งที่คุณนึกถึงในหัวคืออะไร คุณจะนึกถึงปั๊มแห่งนี้ครับ แล้วคุณเชื่อไหมว่าลูกค้าเนี่ยจะจำปั๊มนี้ได้ทันทีเลย เพราะว่าทุกครั้งที่เราขับรถเนี่ยเราเห็นกระจกชัดๆเนี่ยเราจะนึกถึงปั๊มนี้ แล้วคุณเชื่อไหมว่า ถ้าคุณขับรถขาไปอ่ะ สมมติคุณไปทำงานคุณไปธุระแล้วคุณแวะปั๊มนี้ใช่ไหม ขากลับเนี่ยเวลาเติมน้ำมันคุณจะแวะปั๊มนี้อีก หรือแม้แต่ร้านสภากาแฟ สามสิบหก ครับที่ผมทำกับหุ้นส่วนเนี่ย เวลาลูกค้ามาทานร้านกาแฟที่ร้านเป็นครอบครัวโดยที่เขาเนี่ยจะพาลูกมาด้วย ซึ่งเรารู้ดีครับว่าเด็กๆเนี่ยชอบทานไอศครีมเป็นชีวิตจิตใจเลย ทุกครั้งที่ลูกค้าพาเด็กมาด้วยเนี่ย สิ่งที่เราทำคือเราจะตักไอศครีมครับไปเสิร์ฟให้เด็กคนละก้อนแบบฟรีๆทุกครั้งเลย บริการ ห้าเปอร์เซ็นต์ นี้ครับที่มากับไอศครีมต้นทุนก้อนละไม่กี่บาท แต่มันทำให้ลูกค้ารู้สึกว่าเราไม่ได้ใส่ใจแค่ตัวเขานะ แต่เราใส่ใจลูกและครอบครัวของเขาด้วย ซึ่งมันทำให้ลูกค้าเนี่ยจดจำร้านเราได้ครับ แน่นอนลูกค้าส่วนใหญ่กลายเป็นลูกค้าประจำ หลายคนถึงขนาดโพสต์ความประทับใจลง Facebook กลายเป็นการตลาดฟรีๆที่ส่งพลังที่มีต้นทุนแค่ไอศครีมก้อนเดียวอะครับ แต่สามารถดึงลูกค้าใหม่ๆเนี่ยเข้ามาร้านได้อย่างมหาศาลเลย คุณรู้ไหมครับว่า มากถึงขนาดที่ตอนนี้ครับร้านเนี่ยยอดขายเติบโตขึ้น สาม เท่า แม้จะอยู่ในช่วงโควิด สิบเก้า แล้วต้องถูกรัฐบาลเนี่ยสั่งปิดมาให้นั่งทานที่ร้านอยู่บ่อยๆก็ตาม และถึงแม้ในถนนเส้นเดียวกันครับ จะมีร้านกาแฟเปิดเต็มไปหมดเลยเป็น สิบ ร้าน แต่เพราะความประทับใจนี้แค่นิดเดียวครับ มันทำให้ลูกค้าเลือกที่จะมาอุดหนุนร้านของเรา และทำให้ยอดขายเนี่ยเพิ่มขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลย ที่สำคัญครับ ร้านของเราก็มีลูกค้าต่างจังหวัดเนี่ยมาทานเต็มเลยแล้วเขาก็พยายามเรียกร้องครับให้เราเนี่ยไปเปิดสาขาใกล้ๆบ้านเขาอีก นี่แสดงให้เห็นแล้วครับว่าคุณแค่เพิ่มคุณค่าด้วยบริการที่แตกต่างตอบโจทย์และก็มากกว่าคู่แข่งเพียงนิดเดียวครับ ขอแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นก็พอ ไม่จำเป็นต้องทำอะไรให้มันใหญ่โต ไม่จำเป็นต้องลงทุนเยอะ เอาแบบเรียบง่ายสร้างความประทับใจได้แล้วก็น่าจดจำ คุณก็สามารถเอาชนะคู่แข่งได้ละหรืออีกในกรณีหนึ่งครับ เป็นกรณีเล็กๆนะครับ ที่ลูกเพจของสมองไหลเนี่ยมาคอมเมนต์และมาเล่าให้ฟัง เขาบอกว่าเขาเปิดร้านมินิมาร์ทเล็กๆ แต่ลูกค้าเนี่ยเขาชอบไปซื้อของจากห้างสรรพสินค้ามานะครับ ซึ่งห้างสรรพสินค้าเนี่ยแน่นอนเขางดใช้ถุง เขาไม่ใช้ถุง ดังนั้นเนี่ยครับลูกค้าก็ต้องถือของใช่ไหม และเวลาลูกค้ามาซื้อของที่ร้านเขาต่อ ซึ่งอาจจะเป็นของที่มันไม่มีอยู่ในห้างสรรพสินค้าแล้วพอเขาเห็นว่าเออลูกค้าคนนี้กำลังลำบากเพราะต้องถือของเต็มไปหมดเลย สิ่งที่เขาทำก็คือว่าเอาถุงให้ลูกค้าใส่เพื่อที่ให้เขาเนี่ยสะดวกขึ้นนะครับ นี่เรียกว่าเหมือนกับการสาดน้ำผึ้งใส่คู่แข่งเลยล่ะครับ คือเราไม่ต้องไปบอกว่าคู่แข่งเขาแย่ยังไง ไม่ต้องไปด่าคู่แข่ง เราแค่ทำดีกับคู่แข่ง เดี๋ยวลูกค้าเขาจะรู้สึกในใจเอง เขาจะคิดภาพในหัวเองว่าเราดียังไง แล้วคู่แข่งของเราแย่ยังไง โดยที่เราไม่ต้องพูดอะไรเลยสิ่งที่เกิดขึ้นคือหลังๆเนี่ยลูกค้าคนนี้ก็มาอุดหนุนแล้วก็มาซื้อของที่ร้านของลูกเพจคนนี้เพิ่มขึ้นอย่างน่าตกใจเลย และนี่คือเทคนิคการตลาดง่ายๆครับที่คุณไม่ต้องเรียนสูง คุณก็ทำได้ ลองเอาเทคนิคเหล่านี้เอาวิธีคิดเหล่านี้ไปทำดูนะครับ ถ้าได้ผลยังไงอย่าลืมมาเล่าให้ผมฟังด้วยล่ะ แล้วถ้าคุณชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามเพจสมองไหลได้ทุกๆช่องทางเลย ถ้าคุณเป็นคนชอบฟังสบายๆนะครับ ฟังพอดแคสต์เปิดฟังบนรถ เปิดฟังขณะทำอาหารออกกำลังกายนะครับ หรือเวลาว่างเนี่ยก็กด subscribe ที่ YouTube ตรงนี้ได้เลย แต่ถ้าคุณชอบที่จะอ่านบทความสร้างแรงบันดาลใจตอนเช้านะครับ ตื่นเช้ามานะครับ อยากจะมีพลังในการทำงาน พลังในการสร้างชีวิตของตัวเอง ก็สามารถไปกดไลค์ได้ครับ ไปกดติดตามได้ที่ Facebook Instagram และ Blockdit นอกจากคำคมสร้างแรงบันดาลใจดีๆตอนเช้า ผมก็ยังมีบทความเจาะลึกด้านธุรกิจการตลาดเนี่ยโพสต์ตรงหน้าเพจด้วยนะครับ แล้วถ้าคุณไม่อยากพลาดสาระความรู้แบบนี้แม้แต่วินาทีเดียวนะครับ ก็สามารถแอดไลน์มาได้ครับที่ แอทไซน์ สมองไหล แล้วทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ ผมจะส่งตรงคลิปนั้นไปให้ถึงหน้าบ้านของคุณเลย ซึ่งผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ที่ description นะครับ ก็สามารถกดเพิ่มเพื่อนและเข้ามาลุยด้วยกันได้เลย แล้วพบกับ SamoungLai Story ได้ใหม่ตอนหน้าครับ สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับ ผมขอลาทุกคนไปก่อนครับ สวัสดีครับ